เป็นไงมึง ถ้ากูโดนดักยิงป่านนี้ตายห่าไปแล้ว นี่กูจ้างมึงมาดูแลกูนะเนี่ย ลุก
ไปจมนักนะเสี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญลูกค้านั่งทางนี้ก่อนเลยค่ะ
เอาเสี่ย เสี่ย
อยู่หลุมหมดแล้วค่ะ
เอาแล้วไปนั่งอย่างนั้นเสี่ย ลุกมา
พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะมึงอ่ะ
แล้ววันฮือมาไหม
คุณลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนดีคะ
อยากได้รุ่นหัวเดี่ยวสปาร์คสี่คูณ
สี่คูณร้อยเมตรชาย ล่นเอากันจนหูขี้มนแกวดเลยทำกับไปลุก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 
สี่คูณสี่ไหมคะ
สี่คูณสี่ก็สิบหกไงสิบหกถูกไหม เก่ง
ไม่ใช่ค่ะเสี่ย หัวเดี่ยวสปาร์คสี่คูณสี่ค่ะ เสี่ยขาเอางี้ไหมคะเดี๋ยวหนูพาเสี่ยไปดูรถทดลองขับ
กูนี่เสี่ย มึงต้องมาดูแลกู ไม่ใช่ไปดูแลเซลล์ กูมาซื้อเขา นี่กูดูแลตัวเองหมดเลย เงินกูก็ต้องจ่าย
จะไปปากนักเสี่ย ฟังน้องเปิ้นติดตกเนอะ
ตอนนี้นะคะทางศูนย์ของเรานะคะมีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ป่อกาแม่กา หรือข้าราชการกบขก็ออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาท
โปรเกษตรกรก็ออกรถได้ง่ายๆ แค่จ่ายปีละแค่หนึ่งครั้งเองค่ะ
แล้วผู้ที่ถือบัตรสีชมพูนะเสี่ย บัตรต้องมีคนค้ำผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาท
แล้วมึงรู้ได้ไง ข้อมูลเยอะยิ่งกว่าทำงานให้กูอีกนะมึงเนี่ย
ทำไมผมจะไม่ฮู้ครับเสี่ย พ่อผมมาเป็นพ่อกา ก็ออกรถที่ธาราอีซูซุเนี่ย แม่ผมก็เป็นข้าราชการ ก็ออกรถที่ธาราอีซูซุเนี่ย ส่วนเมียผมอ่ะ มันก็มีบัตรสีชมพู แต่มันไปออกที่สาขาสารปีบุนเนอร์
แล้วทำไมไม่พามาซื้อที่นี่อ่ะ
เสี่ยนี่บักเดียวเนอะ ที่นี่อ่ะมันเป็นสำนักงานใหญ่ครับ
ใช่ค่ะที่เนี่ยธาราอีซูซุสำนักงานใหญ่อยู่ตรงข้ามเซนเฟสค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมพาไปผ่อสาขาใหม่ เนี่ยครับเสี่ย ธาราอีซูซุเขามีทั้งหมดอ่ะสิบสาขา รวมกับสาขาใหม่ ก็คือสาขาที่เนี่ยครับ สาขาสารพี
ใช่ค่ะลูกค้าใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยค่ะ
จองรถลุ้นรับสร้อยคอทองคำ
โอ้โห
คิดถึง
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 รถกระบะ
รถกระบะ
รถกระบะคิดถึง
คิดถึง
คิดถึง
ธารา
ธาราอี
ธาราอีซู
อีซูซุ
ซูซุ
ซุครับ